It's the moment of truth and the moment to lie, and the moment to live and the moment to die, the moment to fight, the moment to fight, to fight, to fight, to fight. To the right, to the left, we will fight to the death, to the edge of the earth.
ยังรอดยังรอดยังรอด
มึงจะยิงเรือกูรู้
<laughs> ไปไหนไปไหน
เรือกูยิงไปเลยผมยืนให้ยิงเลย ไอ้สัตว์
<laughs> ด้านใน
เสกปืนนี่หว่า
<laughs> โอเคมาคราวนี้มาเรามาตายด้วยกันเนี่ยมันจะได้ไม่เครียด
ได้ครับ อ่ะคุณยิงผมเลยอ่ะ
ไปไหนโอ้ยล่วง ขึ้นมาก่อนแล้วเปียกขึ้นมาก่อนแล้วเปียก
เขาที่แหละ
RPG
เอ้ยมีคนว่ายน้ำเป็นเพื่อนผมเลย
<laughs> ไปไหน
เป็นตำรวจ แม่งเสกปืนอ่ะกูไม่มีมอสอ่ะอะไรวะ
มา
เอาดีๆคุณอย่าเล่นแบบมอสเนี่ยครับ
เมื่อ ปืนล่วงเลย <laughs> รับ
แป๊บผมแป๊บนึงมันนึง มันค้างแป๊บนึงมันนึง
รอครับ
แป๊บนะ แป๊บนึงมันนึง
ครับ เออนี่มันค้างเหรอ
ถอยไปตำรวจ
เออ RPG หมดช่วยกันยิงช่วยกันยิงอ้าวตำรวจล้ม ไม่
ผมจะบินแล้วครับ
เก็บดาว
บินเลย
I believe I can fly.
คุณกอฟครับ
ช่วยด้วย
ไม่อะ
โดนตำรวจยิงจี้หลังอยู่เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวา
มานี่ครับคุณก๊อฟเราจะสมานฉันท์กันแล้วครับ
ลูกเสือชาวบ้าน
เราต้องสู้ครับ
เออสู้ปืนพกอันเดียวเลยนะ
นี่ดูดิครับเนี่ยเป็นไง แล้วคุณมึงมาบังลำกล้องผมไหมครับ เดี๋ยวผมไปเอาอาวุธก่อนนะคุณก๊อฟ แป๊บนะเดี๋ยวผมไปเอาอาวุธก่อน เดี๋ยวผมไปเอาอาวุธก่อนนะแป๊บนะแป๊บนะ
ไม่ใช่มันมายิงพวกเดียวกันเองนะเว้ย
ก๊อฟแป๊บนะเดี๋ยวไปเอาอาวุธก่อน ก๊อฟเดี๋ยวไปเอาอาวุธก่อนแป๊บนะ
โอเค มันไปเอาอาวุธประเทศไหนวะนั่นอะ ประเทศนู้น ไปด้วย
ข้ามฝั่งแล้ว
ไปด้วย
อาวุธอะไรวะ AK เหรอ
เอแคร์
เอเจนต์
เอเจนต์ปืนเอเจนต์อ่ะรู้จักเปล่า
จี
เอเจนต์เอเจนต์7-Eleven อ่ะ
รถตำรวจเอามาขับมาหักมึง คุณก๊อฟดูนะตำรวจผมขอรถ
โอ้เรา ขอดีๆไม่เป็นเหรอตำรวจบอก
ขอเป็นนะแต่กูขี้เกียจ เร็ว
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหโดด ไม่อยู่แล้วโอ้โหโอ้โหหลบหลบได้หลบได้หลบได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบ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 เนี่ยไม่เทพจริงทำไม่ได้เนี่ยเห็นเปล่า
กอครับ
เออ โดนอะไรสะกิดปะเนี่ย
ผมจะไปสวนสยามครับเดี๋ยวผมเปิดสวนสยามเอง
รอด้วยรอด้วย
เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นไง รถบินอ่ะเป็นไงคุณอยากเล่นน้ำเปล่า เนี่ยโอ้บินเลย
ไม่อยาก
I believe I can fly.
แบบ บินบิน
<laughs>
บินเอาแล้วน้ำหมดครับ
ขึ้นเร็ว
กูได้ยินเสียงเพลงด้วย มีคนตามล่ากูนะครับ
ขึ้นไม่ขึ้น
แป๊บนึงดิแป๊บแป๊บเอ้ากูมาเกิดไหนเนี่ย
หลบหลบตำรวจ
แป๊บนึงครับผมอยากเล่นโอเชียนโวครับเอ้ยสวนสยามครับ
โอ้โหดูมันอย่าเพิ่งมาเล่นสวนสยามตอนนี้สวนสยามค่อยไปเล่นวันหลัง เฮ้ย
ไม่ยิงกูหรือเปล่ากูเป็นผู้หลง
เฮ้ยดูเขา ทำอะไรก่อนรถ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกบ เชี่ยกบ
ตาย โอ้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 กระเด็นกระเด็น เฮ้ยดูดิดูดิดูเขาดิ
ฮะ
ดูเขาดิ
ดูผมเดี๋ยวเนี่ยรถผมบินเลยเห็นไหม มันไม่บินวะ
โอเค
ผมจะเล่นสวนสนามอ่ะคุณก๊อฟ
สุดๆ
สวนสยาม สวน
I believe I can fly.
หนามหมดอะ
น้ำหมดอ่ะเพราะคุณคนเดียวน้ำหมดเนี่ยนะเพราะคุณ
หนามหมดอะ
ผมว่าไปทำอะไรที่มีสาระกว่านี้ดีกว่าป่ะ
สาระไม่อยู่จริง <laughs> ตำรวจผมเปิดทางให้คุณเลย มานั่งครับมานั่ง
มานั่งมาโอ้โหถอยหลังถอยหลังเซเซ <laughs> เมา
กูติดดาวเลย ตำรวจไปจะฆ่ากูกูไม่เกี่ยว ไปแล้ว
รอด้วย
แดน
ตอนนี้ไม่มีคนขับ
ลาก่อนทุกคน
ลาก่อน
คุณก๊อฟคุณอย่ากล้าผมนะเดี๋ยวผมจะข้ามไปในเมืองโอเคปะ
โอเค
ไอ้ บู
เฮ้ยพอดีเลยอะ ตำรวจมาตามผมแทนเนี่ย
ผมหนีแล้วครับเลือดผมไม่มีแล้ว
พี่รอด้วย
ดู
โอ้โหโอ้โห
มันต้องสวนเลนนะครับคุณดู
โอ้โหตำรวจ
ถอยหน่อยตำรวจมาแล้ว
ตำรวจเก๊ ดูมันให้ตำรวจปิดทาง ปิดทางปิดทาง
คุณไปไหนครับจากช้าครับ
ผมตา อย่าให้ผมได้ลัมโบกินี่นะ
<laughs> เออผมเจอแลมโบคันหนึ่งขับผ่านไปครับผมให้คุณเลยอะผมท้าเลยอะ
ไม่เอาครับ
<laughs> แม่งมาแล้ว โอ้โหเร็วเหรอ
ดักทาง
โอ้ยกูกระตุก
นี่
โอ้ย
ยังรอแล้วก็โดนตำรวจตามล่า
เดีย <laughs> อะไรวะ
<laughs> ลง เอาติดประตูรถอีก หรือว่าตอนนี้ติดทั้งประตูรถทั้งอะไรอ่ะ เออขอบคุณมากครับเอ้ยยังไม่รออีก
ให้ชงทีปะ
ไม่ต้องละ
เอาอันนี้เอาซีเรียสซีเรียส
ไม่ซีเรียสละวิ่งละ
ไปแล้วกูหนีแล้ว
หรือว่าทิ้งเพื่อน ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ รอผมด้วย ไอ้ขั้วไอ้
เดี๋ยวผมไปรับครับเอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวผมไปรับ
นั่งเอ้ยหลบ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  เออ
อ่ะ
<laughs> อ้อมรถ รถอย่างหล่ออ่ะ
คุณจะไปไหนครับเดี๋ยวผมพาไป
ไปเที่ยวสวนสยามทะเลกรุงเทพครับ
เอาครับ เออเดี๋ยวผมหาแหล่งที่สร้างสวนสยาม
อย่าดอกไปทำอะไรที่มันหนุกๆกว่านี้ดีกว่า
โอ้โห
โอ้โห
รถบิน ถึงแล้ว โอ้ย
ถึงไหนครับ
ถึงเกตญาติบ้านมอญแต่ก่อนเก่า
โดดโดดลงรถหัวแตกโอ้โห
เอาคุณโอ้
กัน
มึงเท่งมาถึงที่ซอยฟ้าลมทับ
เดี๋ยว อาวุธอาวุธ มีสี่เหลี่ยมเหรอเนี่ย
อ่ะ
อยากกินอาหารเช้า เอ้ยเลือดหมดเลย
ไงอย่ายิงกูไอ้อย่ายิงผมเลย
<laughs>
รถกูจะระเบิดกูก็ตายด้วยหน้าที่ กูก็ตาย
ไม่โย
เพื่อออกรถเป็นไง ดู
<laughs>
กูยังไม่ลุกเลย มันตายแล้ว
ลูกซองลูกซองอ่ะตำรวจตำรวจ
ตำรวจนะ ตำรวจมึงไปฆ่าเพื่อนกู
สะดุดก้อนหิน
กูรถ
<laughs>
กลัวรถไปแล้วครับ
ไม่รอด้วยแล้วผมติดดาวได้ไงเนี่ย
<laughs>
ผักเอาผักมาช่วยก่อน
ได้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 ผมขับรถอยู่ครับ
รถอะไรอะ
รถตำรวจ
รถเปิดประทุน
<laughs> กูช่วยมึงแค่เนี้ย
ไอ โอเคครับ
ช่วยให้ตายไวขึ้นนะ
โอเคครับมาเดี๋ยวมาช่วยผมก่อนครับมาช่วยผมก่อนครับ
กูไม่ช่วยมึง
เอ้ยมาช่วยก่อนมาช่วยก่อนมาช่วยก่อน นี่ขับมีสาววิ่งมาแล้วเนี่ยมาช่วยเร็ว
อาพีใช่ไหม
ไม่มีแถวนี้มี RPG ให้เก็บซะเมื่อไหร่
เสกอะ
ไม่ได้เสก โอ้โห
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
อย่าชน อยากรอด อ้าวขึ้นรถ ไปไหน
เลือดกูหมด